สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยก็คือจำนวนที่มีเลขโดดในหลักหน่วยและหลักสิบเป็นเลขศูนย์ หรือจำนวนที่นับเพิ่มทีละ 100 นะคะ เช่น 100 200 300 400 500ทีนี้เรามาดู การพิจารณาหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยจะแบ่งเป็น 2 กรณีเหมือนกันกับจำนวนเต็ม 10 นะคะ ก็คือกรณีแรก ให้พิจารณาเลขโดดในหลัก 10 ให้พิจารณาเลขโดดในหลัก 10 ถ้าเลขโดดในหลัก 10 มีค่าน้อยกว่า 5 ถ้าเลขโดดในหลัก 10 มีค่าน้อยกว่า 5 ให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยที่น้อยกว่านะคะ เช่น จงหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 2,735 อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าจำนวน 2,735 อยู่ระหว่างจำนวนไหนกับจำนวนไหนนะคะ โดยเราต้องเปลี่ยนหลักหน่วยกับหลักสิบให้เป็นเลขศูนย์นะคะ คือเราต้องเปลี่ยนหลักหน่วยกับหลักสิบให้เป็นเลขศูนย์ เราจะได้ 2,735 อยู่ระหว่าง 2,700 กับจำนวนไหนคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยคือจำนวนที่นับเพิ่มขึ้นทีละร้อยเราก็เอา 2,700 บวกเพิ่มไปอีก 100 ก็จะเป็น 2,800 ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเรารู้ว่า 2,735 อยู่ระหว่าง 2 จำนวนนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ ให้เรามาพิจารณาที่เลขโดดในหลักสิบ เลขโดดในหลักสิบของเราคือเลข 3เมื่อเลขโดดในหลักสิบของเราคือเลข 3 เลข 3 ซึ่งมีค่าน้อยกว่าเลข 5 ก็ให้เราพิจารณา เป็นจำนวนเต็มร้อยที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นระหว่าง 2,700 กับ 2,800 ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 2,735 ก็คือ 2,700 นะคะ หรือประมาณ 2,700 นั่นเอง ต่อไปมาดูกรณีที่ 2 กรณีที่ 2 ถ้าเลขโดดในหลัก 10 มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 ให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มากกว่า เช่น จงหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 3,785 เหมือนเดิมเราต้องรู้ก่อนว่า 3,785 อยู่ระหว่างจำนวนไหนกับจำนวนไหนนะคะ โดยการเปลี่ยน เลขโดดในหลัก 10 กับหลักหน่วยให้เป็นเลข 0 นะคะ ทีนี้ 3,785 จะอยู่ระหว่าง เปลี่ยน 8 กับ 5 เป็นเลข 0 ก็คือ 3,700 ใช่ไหมคะ กับจำนวนไหน ก็คือเอา 700 บวกเพิ่มไปอีก 100 ก็จะเป็น 3,800 ทีนี้พอเราได้ จำนวน 2 จำนวน ทีนี้เรามาพิจารณาเลขโดดในหลัก 10 เลขโดดในหลัก 10 ของเราคือเลข 8 ใช่ไหมคะ ซึ่งเลข 8 มันมีค่ามากกว่าเลข 5 ถ้าเลข 8 มีค่ามากกว่าเลข 5 ให้เราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มากกว่า เพราะฉะนั้นระหว่าง 3,700 กับ 3,800 ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 3,785 ก็คือ 3,800 นั่นเองนะคะ หรือประมาณ 3,800 ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 8,290 อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่า 8,290 อยู่ระหว่างจำนวนไหนกับจำนวนไหนนะคะ 8,290 อยู่ระหว่างจำนวนไหนคะ เปลี่ยนเลขโดดในหลัก 10 กับหลักหน่วยเป็นเลข 0 8,290 อยู่ระหว่าง 8,200 200 บวกเพิ่มไปอีก 100 เป็น 8,300 ใช่ไหมคะ ทีนี้เรารู้ว่า 8,290 อยู่ระหว่าง 8,200 กับ 8,300 เสร็จปุ๊บ ให้เรามาพิจารณาเลขโดดในหลัก 10พิจารณาเลขโดดในหลัก 10 เลขโดดในหลัก 10 ของเราคือเลข 9 ซึ่งเลข 9 มันมีค่ามากกว่าเลข 5 ใช่ไหมคะ 9 มีค่ามากกว่าเลข 5 เราต้องทำยังไง ต้องประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 8,290 ก็คือ 8,300 นะคะ หรือประมาณค่าแบบนี้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 1,016,242 เหมือนเดิมเราต้องรู้ก่อนว่าจำนวนที่เราจะหาอยู่ระหว่างจำนวนไหนกับจำนวนไหนนะคะ โดยเปลี่ยนเลขโดดในหลัก หน่วยและหลักสิบให้เป็นเลข0ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ 15,642 อยู่ระหว่าง 15,600 600 กับจำนวนไหนคะ เอา 600 บวกเพิ่มไป 100 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 15,700 ทีนี้พอเราได้แล้วเรามาพิจารณาเลขโดดในหลักสิบ พิจารณาเลขโดดในหลักสิบเลขโดดในหลักสิบของเราคือเลข 4 เลข 4 มีค่า น้อยกว่าเลข 5 ใช่ไหมคะ เมื่อเลข 4 มีค่าน้อยกว่าเลข 5 ให้เราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยที่น้อยกว่า ระหว่าง 2จำนวนนี้ 15,600 กับ 15,700 จำนวนไหนที่มีค่าน้อยกว่ากัน ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 15,642 ก็คือ 15,600 นะคะ หรือประมาณ แบบนี้ ทีนี้มาดูที่ ตัวอย่างสุดท้าย นะคะของวันนี้ ตัวอย่างที่ 3 คือหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 1,016,282ให้เลขหลักอื่นคงเดิมเปลี่ยนแค่หลักหน่วยกับหลักสิบใช่ไหมคะ เปลี่ยนหลักหน่วยหลักสิบเป็นเลข 0ทีนี้ 1,016,282 อยู่ระหว่างจำนวนไหนคะ เปลี่ยน 8 กับ 2 เป็นเลข 0 ใช่ไหมคะ อยู่ระหว่าง 1,016,200ทีนี้ 200 บวกเพิ่มไปอีก 100 ก็จะเป็น 1,016,300 ใช่ไหมคะทีนี้พอเราทราบ 2จำนวนให้เรามาพิจารณาที่เลขโดดในหลักสิบ เลขโดดในหลักสิบของเราคือเลข 8 ใช่ไหม ซึ่งเลข 8 มีค่ามากกว่าเลข 5 เมื่อเลข 8 มีค่ามากกว่าเลข 5 ให้เราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มากกว่า ดังนั้น ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 1,016,282 ก็คือเท่าไหร่คะ คือ 1,016,300 ใช่ไหมคะ หรือประมาณเป็นแบบนี้ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำ แบบฝึกหัดนะคะเรามาสรุปวิธีการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยก่อนนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยเนี่ยก็คือจำนวนที่มีเลขโดดในหลักหน่วยและหลักสิบเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมคะคือจำนวนที่มีเลขโดดในหลักหน่วยกับหลักสิบเป็นเลขศูนย์หรือเป็นจำนวนที่นับเพิ่มทีละ100ใช่ไหมคะส่วนวิธีการหาจะหาได้2กรณีเหมือนกับจำนวนเต็ม10ใช่ไหมในกรณีแรกก็คือถ้าเลขโดดในหลัก10มีค่าน้อยกว่า5ให้เราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยที่น้อยกว่าใช่ไหมคะส่วนในกรณีที่2ก็คือถ้าเลขโดดในหลัก10มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ5ก็ให้เราเป็น ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยที่มากกว่าเหมือนตัวอย่าง3ตัวอย่างที่คุณครูได้พูดมานะคะ อย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหม เราหาค่าประมาณให้เลข หลักอื่นคงเดิมเราจะเปลี่ยนแค่หลัก10กับหลักหน่วยใช่ไหมคะตามนี้เลยทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดท้ายคลิปจะมีอยู่4ข้อนะคะเช่นข้อ1ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 441,746 เราต้องรู้ก่อนว่า จำนวน 441,746 อยู่ระหว่างจำนวนไหนกับจำนวนไหน พอเรารู้เสร็จปุ๊บให้เรามาพิจารณาเลขโดดในหลัก 10นะคะซึ่งเลขโดดในหลัก10ของเราคือเลข4เลข4มันมีค่าน้อยกว่า5ก็ให้นักเรียนประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยที่น้อยกว่า นะคะคุณครูฝากนักเรียนทำ กิจกรรม4ข้อ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ